เอาล่ะ งั้นนั่งตรงนี้ก่อนนะ ฉันขอคิดก่อน ใช่แล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดขนาด อาฮะเข้าใจแล้ว และนี่คือสิ่งที่เราต้องการ เราจะทำเตียงกัน จากนั้นก็มาวาดแก้ว และค่อยๆตัดออกมา ได้แล้ว และต่อไปเราจะทำอย่างอื่นต่อ ปั้นดินน้ำมันให้สวยๆ เพิ่มหน้าตา ปาก และแก้มชมพูชมพู เหลือแค่ทำลายสวยๆเท่านั้น แบบนี้แหละ พร้อมแล้ว นี่จะเป็นหัวเตียง และก็ผ้าห่มที่มีลำตัวของนักบัลเล่ต์วิเศษไปเลย และต่อไปเราจะทำตู้เสื้อผ้า ไม่ มันใหญ่เกินไป เราต้องการอันที่เล็กกว่านี้ และก็สวยกว่าด้วย ฉันจะใช้ปืนยิงสีออกมาเลย อ่าฮะ ใช่แล้ว และก็เพิ่มเครื่องประดับน่ารักน่ารักด้วย สมบูรณ์แบบ เหลือแค่มาแขวนเสื้อผ้า ใช่ ตู้เสื้อผ้าของเราพร้อมแล้ว และอย่าลืมกระจกด้วยนะ เฮ้ย ต้องพักสักหน่อยมาดื่มโค้กกัน อร่อยจัง อ๋อ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสามารถใช้ฝาโค้กทำอะไรที่สวยๆได้ เอาริบบิ้นมาห่อ และจากนั้นก็ใช้ดินน้ำมัน นี่คือกระถางดอกไม้ และก็เสียบดอกไม้สวยๆ ออกมาเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ต้นไม้และรูปก็พร้อมแล้ว อ๋อ ห้องสวยจังเลย ฉันนี่เก่งจริงๆ ไทเลอร์ โอ้โห เจ๋งมากเลยอะแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ใช่ ฉันมีไอเดียแล้ว ใช้ดินน้ำมันสีเหลือง แล้วก็มาปั้นกัน นี่ไง จากนั้นก็เพิ่มรายละเอียดอย่างลูกตา และก็ฟัน หัวเตียงฉลามของเราพร้อมแล้ว และมีผ้าห่ม และโต๊ะด้วย
Oh yeah.
ไม่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่พอ ฉันจะทำตู้ปลาให้ฉลามด้วย ต้องน่าสนใจแน่ๆ ฮ่าฮ่าใช่แล้ว และจากนั้นก็ครีบปลา เสร็จแล้ววางไว้บนโต๊ะ ว้าว อะไรนะ รองเท้าผ้าใบไปไหนอะไม่ได้การ เราต้องจัดการเดี๋ยวนี้ เราจะทำรองเท้าให้ฉลาม ทุกคนต้องอิจฉาแน่ เอาล่ะติดกาวก่อน ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ที่สำคัญต้องตัดออกให้สวยๆ อาหาใช่แล้วติดกาว ใส่รายละเอียดด้วย และก็เจาะรูสำหรับร้อยเชือก ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมากเลย เอาล่ะ พร้อมแล้ว และทีนี้เราก็มีคอลเลกชันรองเท้าที่หลากหลายดูสิอย่างเจ๋ง เอาล่ะเพื่อนรักไปที่ห้องนายเลย โอ้โห เห็นแล้วว่านายชอบมากๆ แล้วเข้าดูรองเท้าใหม่สิ โอ้โห อย่างเหมาะอ่ะ จะนอนเหรอ งั้นก็ดี ฝันดีนะ เจ๋ง โอ้ย อย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาตื่น วิเวียน ฉันก็เห็นว่าบัลเลรีน่าคาปูชิน่าของฉันมีความสุขเหมือนกัน ใช่แล้วที่รัก ทุกอย่างเป็นของเธอ ทำเพื่อเธอโดยเฉพาะ พักผ่อนนะ ขอให้หลับฝันดี อ๋อวิเศษไปเลย โอ๊ย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังนะทุกคน ทีนี้เรามาที่ชั้น2กัน ฉันนึกออกว่าจะทำยังไง ฉันต้องการดินน้ำมันสีเหลือง ปั้นปั้นปั้น และจากนั้นใช้หลอด และทำแบบเดียวกันกับสีอื่นๆ วาดรูปด้วยนะ จากนั้นเอามาประกอบกัน เจาะรู และก็เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นึกออกแล้วใช่ไหมมันคืออะไร เอามาใส่จาน มันคือโดนัทน้อยๆ ทำกันต่อ เททรายลงไปที่ดินน้ำมัน และก็ผสมให้เข้ากัน และทำซ้ำเหมือนเดิม จากนั้นเอา2ชิ้นนี้มาผสมกัน อ่าฮะใช่แล้ว เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ทั้งน่าสนใจและก็ไม่เหมือนใคร และต่อไปฉันต้องการคลิปหนีบกระดาษ สุดยอด ต้องแบบนี้สิ เหลือแค่ต้องติดฉลาก และนี่ก็คือโต๊ะอาหารของเรา เพิ่มลิ้นชักและเพิ่มของเล็กๆน้อยๆด้วย ที่กำแพงจะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารัก รูปวาดและก็ตู้สีชมพู ชิงช้าในห้อง และก็ลาบูบูตัวน้อย น่ารักจังเลย แล้วไทเลอร์ทำอะไรอยู่ล่ะ หวัดดีวิเวียนดูสิเจ๋งเลยใช่ไหมะ โอ้ยไทเลอร์เอามานี่เลย เอาล่ะมาดูกันอ่าฮะ ต้องแก้ไขนิดหน่อยเสร็จแล้วเอาไปสิ ว้าวออกมาเหมือนมากอะ งั้นก็มาลงมือกันและก็ตัดออกมา เยี่ยมมาก ทีนี้เราค่อยๆตัดเป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้ก็ถึงเวลาเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันแล้ว ค่อยๆวางทีละชิ้นลงไป รู้อะไรไหม ฉันว่าชิ้นนั้นไม่ต้องใช้หรอก แขวนที่ผนัง และมาทำตู้ลิ้นชักกันต่อ ฉันจะใช้สีฟ้าแบบนี้ เห็นด้วยใช่ไหมออกมาสวยมากเลยเอามาวางที่มุมนี้มีทีวีและที่นั่งนุ่มๆและก็ทำมุมกีฬาที่มุมนี้ด้วย และต้องมีพรมฉลาม ว่าไงเพื่อนรักชอบไหม ไม่ต้องสงสัยเลยนายชอบดูทีวีโอ้โห ดูเหมือนเขาจะตกหลุมรักซะแล้ว ฉันรู้นะ บัลเลรีน่าคาปูชิน่าของฉันได้เวลากินของว่างแล้ว ว่าไงกินให้อร่อยนะ ต่อไปเราต้องทำชั้นสุดท้าย ทำอะไรดีนะ โอ้ไอเดีย มาวางชั้นที่ตรงนี้ดีกว่า จากนั้นก็วางเครื่องใช้ต่างๆ ที่กำแพงจะมีกระจกโดนัท และก็โต๊ะ ที่วางเครื่องสำอาง และโซฟาสุดหรูหรา วางกระเป๋าสวยๆและติดสติกเกอร์ที่กำแพง พร้อมหัวใจนุ่มๆฉันว่าออกมาวิเศษไปเลย เอาล่ะเอาล่ะทำอะไรดีนะฉัน โอ้โต๊ะใช่แล้วเราต้องการมัน มีเก้าอี้และรถเข็นขนม ที่กำแพงก็แปะกระดาน เอาไว้วาดฉลาม ออกมาเหมือนมากเลยอะ และนี่คือเครื่องกดขนมและตู้ปลาใหญ่ๆและกระดานโต้คลื่น โอ้ใช่เลยออกมายิ่งกว่าที่ฉันคิดอีก อ๋อในนี้น่ารักจังเลยอะ มันช่างน่าอยู่จริงๆ เอาล่ะถึงเวลาฉลามบุกแล้วไปทักทายสาวดีกว่า หวัดดีคนสวย มารู้จักกันไหมอ๋อฉลามเท่จังเลยหวัดดีไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะจะไปไหนกันนะเอ้าแล้วบ้านของเราล่ะ โอ้ยช่างเถอะพวกเขาน่ารักกันมากหวังว่าพวกเขาจะกลับมานะ เพื่อนแบบนี้แหละพร้อมแล้ว ตอนนี้แหละมาทำความสะอาดกันเลย ที่นี่ฝุ่นเยอะมากเหมือนกับว่าไม่มีคนทำความสะอาดใช่แล้วฝุ่นเยอะ โอ้ไอเดีย ฉันมีวิธีที่ดีกว่าเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่น แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยโอ้ไม่นะแมลงสาบไม่ช่วยด้วย ห้อง ออกไปนะไปให้พ้นเลย งั้นก็เพื่อนรักมาทาสีบ้านกันเถอะ
Aham.
เอาสิ ฉันพร้อมแล้ว เยี่ยมเลยงั้นฉันจะใช้สีชมพูส่วนฉันสีเหลือง งั้นก็มาเริ่มกันที่หลังคา อาฮะใช่แล้วต้องออกมาสวยมากแน่ๆ เห็นด้วย ทั้งสวยและก็น่าอยู่ เอาล่ะบ้านของฉันทาสีแล้วโอ้น่ารักจัง มาหาฉันสิไม่นะฉันมัวแต่ทาสีเจ้าเหมียวน้อยหายไปแล้วใจเย็นนะมันอยู่ที่ฉันเอาไปสิโอ้ยเด็กดีของฉันฉันนึกว่าทำแกหายอะ อ๋ออะไรกันเนี่ยอุ้งเท้าเหรอไอเดียดีมากเลย เรามาแปะอุ้งเท้าให้ทั่วบ้านกันดีกว่า ออกมาเจ๋งมาก ลิฟต์เป็นยังไงกันนะ เราทำได้ดีเราแค่อยากเล่นนิดหน่อย ดูสิลูกบอลลูกบอลไปตามมาไปเอามาเลย โอ้น่ารักโอ้ไม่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  เฮ้ยเกือบจะโดนฉันแน่ ก็ได้ไม่โกรธก็ไม่โกรธ อ๋อฮะชอบเลียปากใช่ไหม เอาล่ะมาดูกัน
Um.
โอ้ไอเดีย น้องหมามานี่มาเดี๋ยวเราจะตัดผมให้แกกัน เร็วเข้าเร็วเข้าอยู่ก่อนนะ ดูแล้วก็เรียนรู้ฉันคือศิลปินตัวน้อย วาดตรงนี้
Aham.
แล้วก็ตรงนี้พร้อมแล้ว นี่คือผมทรงใหม่เบ็ตตี้น่ารักมากเลยใช่ไหมเห็นด้วยอ๋อเอ้ยฉันโดนข่วนนะ เจ้าตัวแสบ ทำไมทำตัวแบบนี้ แต่ฉันจะโกรธแกได้ยังไงอะ มันน่ารักเกินไป โอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่สิไอเดีย เอาล่ะ เราต้องใช้กรรไกร ค่อยๆตัดและจากนั้นก็ติดเทป และที่นี่เอาไม้มา พันเข้าไป และเราก็ได้ของเล่นให้เจ้าเหมียว มานี่สิเจ้าตัวน้อย ว่าไงชอบไหม โอ้ดูสิเห็นแล้วมีคนชอบมากๆฉันดีใจมากเลยอะ คิดได้ดีมากเบ็ตตี้โอ้ อะไรกันเนี่ย เข้าใจแล้วมันขุดกระดูกขึ้นมา เอามาให้ฉันสิ และทีนี้ฉันก็มีกระดูกแล้วโอ้ มันทำให้ฉันนึกอะไรขึ้นได้ เรามาเพิ่มกระดูกที่บ้านของแกกันเถอะยิ่งมีเยอะก็ยิ่งสวยตีมันกันหน่อยเราทำได้ดีมาก ตอนนี้มาแปรงขนกันนะโอ้โหขนเยอะอะไรขนาดเนี้ย แต่ว่าเราต้องใช้มัน ใช่แล้วออกมาเป็นก้อนแมงนุ่มๆ ไม่ชอบเหรอ งั้น ฉันตั้งใจมากเลยนะแต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้า เราทำแบบนี้ล่ะ แบบนี้ชอบหรือยัง เมียวเมียว ใช่เลยฉันมีความสุขมาก และทีนี้เราจะเอาเสื้อ Hello Kitty มาทำเตียงนุ่มๆกัน มันจะนุ่มและก็น่านอน อ๋อออกมายิ่งกว่าที่ฉันคิดสิกนั้นเนี่ย นี่คือที่สำหรับที่นอนสมบูรณ์แบบเลย ว่าไงชอบไหม แค่เห็นว่าแกชอบฉันก็มีความสุขแล้ว และต่อไป ฉันอยากทำเซอร์ไพรส์ให้แกด้วยนะ เอาโหลใหญ่ๆมาแล้วก็ตกแต่งด้วยหินและก็เปลือกหอย และปลาดาวจากนั้นเทน้ำลงไป เกือบจะเสร็จแล้ว นี่ไงมีเจ้าปลาด้วยนะและนี่คือตู้ปลาส่วนตัวของเจ้าเหมียวเอามาวางไว้ตรงนี้ ตู้ปลาเหมียว น่าสนใจ ดูเหมือนว่ามันสนใจมากเลยแต่ว่าเรายังไม่เสร็จนะ เราจะมีผ้าม่านสีชมพูฟูฟ่อง โอ้ดูเหมือนมันจะชอบมากเลย เล่นสิเล่นสิเด็กนี่ของฉัน แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ไม่เอาไม่เอามาดูดีกว่า ว้าวเลือกได้ดีมากเลยเก่งมาก และ เรียบร้อย แต่ยังไม่พอนะเราจะมาตกแต่งผนังกันอีก ใช่แล้วเห็นว่าแกชอบไอเดียนี้เร็วเข้าเร็วเข้าวาดเลย ว้าวเธอคือศิลปินที่มีความสามารถจริงๆเอามาติดไว้ที่ผนังและอย่าลืมที่นอนนุ่มๆ ห้อง ที่นอนนุ่มจังเลยผมชอบ และรู้อะไรไหมฉันมีสิ่งที่เจ๋งมากกว่านั้นดูสิมาดูการ์ตูนกัน ห้อง ผมมีความสุข ว้าวเบ็ตตี้ทำได้เจ๋งมากเลยอะ ส่วนฉันจะเริ่มชั้น2แล้วนะฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ใส่ชามลงไปและจากนั้นใส่ขนนิ่มๆใช่แล้วเจ้าเหมียวชอบเล่นกับลูกกลมๆแบบนี้มาก แมว ผมชอบจริงๆนะ ฉันไม่สามารถหยุดดูมันเล่นของเล่นได้เลยอะ ฮะเกือบลืมแน่ ที่ผนังฉันอยากติดอะโวคาโดน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เงา มันกินได้หรือเปล่า อ๋อจริงด้วย มานี่มาเจ้าเหมียว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน และจากนั้นก็ติดไว้ที่ผนัง อีกหลายๆรูปสุดยอด และก็ต้องมีไฟอุ้งเท้าเจ้าเหมียวด้วย และตู้เย็นใส่ของกิน เหมียวมันเปิดยังไง เบ็ตตี้ดูสิว่าฉันมีอะไร อ๋อเจ๋งจัง ใช่แล้วเปิดไฟ และนี่จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีชุดน่ารักน่ารักมากมาย ฉันเข้าใจแล้วเปลี่ยนกันได้ ดูน่ารักมากชุดนี้ก็ดูเท่ร็อกสุดๆ โอ้เด็กดีของฉัน ขออุ้งมือหน่อยโอ้ย แบบนี้ดียิ่งกว่าอุ้งซะอีกนะ ฉันมีความสุขมากเลย เอามานะเอามาผมจะเอาผมจะเอา งั้นเอาลูกบอลนี้ดีกว่าไหมล่ะ มันไม่ใช่ลูกบอลธรรมดานะมันวิ่งได้เองแล้วก็มีไฟด้วย โอ้เล่นได้น่ารักจังดูสิมีลูกบอลอีกลูกมันเป็นสีเขียว ผมจะเอาผมจะเอา และยังมีไม้สิ่งนี้ ชอบเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้วเก่งมาก เราก็มีของเล่นเหมือนกันนะ ใช่ เจ้าเหมียวพอใจมากเลย เล่นกันต่อถ้าเจ้าเหมียวมีความสุขฉันก็มีความสุข